จงดล บันดาลให้ดวง วิญญาณ คุณพี่ ระแวงมัน กันนานไปสู่ วิมานสวรรค์บุรี บุญกตัญโย กตะ เวที ส่องผล บุญนี้ให้คุณพี่ ระแวงมัน กันนาน ไปสู่ วิมาน
Dhammahansa ทีวี 24 ชั่วโมงออนไลน์ อิ่มบุญอุ่นใจไปกับ Dhammahansa ทัวร์ บริหารงานโดย ดร.นิติการ Dhammahansa กุล หรือ ดร.เบิร์ต Dhammahansa ทัวร์
ลำดับต่อไปนี้ ขอเรียนเชิญท่านสาธุชนคนใจบุญท่านผู้มีเกียรติทั้งหลาย ได้โปรดยืนไว้อาลัยให้แด่ดวงวิญญาณ ของคุณพี่ระเวงมั่นกันนาน เป็นเวลาประมาณ 30 วินาที ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมาณโอกาสนี้ขอขอบคุณครับ ลำดับต่อไป จะเป็นพิธีทอดผ้ามหาบังสุกุล2ชุดสุดท้าย ในนามคณะท่านเจ้าภาพ ขอกราบเรียนเชิญ ท่านวีระมั่นกำเนิดนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านแก่ง ให้เกียรติคณะท่านเจ้าภาพขึ้นทอดผ้ามหาบังสุกุลบนเมรุ ขอกราบอาราธนาพระเดชพระคุณท่านพระอาจารย์พระมหาอาทิตย์กิติโสภโน เจ้าวาดวัดไทยโพธิวิหารพุทธคยาประเทศอินเดีย ได้ขึ้นพิจารณาผ้ามหาบังสุกุลบนเมรุขอกราบอาราธนาครับ และบัดนี้ได้เวลา อันสมควรแก่ กาลแล้ว กระผมในนามคณะท่านเจ้าภาพขอกราบเรียนเชิญท่านชลิตธนวัฒน์ รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ ประธานในพิธีฝ่ายฆราวาส ขึ้นทอดผ้ามหาบังสุกุลบนเมรุขอ กราบเรียนเชิญครับ พร้อมกันนี้ขอกราบอาราธนาพระเดชพระคุณท่าน พระครูสุศิลวัฒน์หลวงพ่อมหาล้อม คันธาโรเจ้าวาดวัดบ้านใหม่โพเย็นเจ้าคณะตำบลบ้านแก่ง ในฐานะประธานในพิธีขึ้นพิจารณาผ้ามหาบังสุกุลบนเมรุขอกราบอาราธนาครับ พิธีทอดผ้ามหาบังสุกุล และพิจารณาผ้ามหาบังสุกุลบนเมรุเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขอกราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธีฝ่ายฆราวาสให้เกียรติเป็นประธาน ในการจุดไฟประชุมเพลิง เพื่อฌาปนกิจศพ ส่งร่างอันไร้วิญญาณของคุณพี่ระเวงมั่นกนาน ไปสู่สุคติสัมปรายภพภายภาคข้างหน้า และขอกราบอาราธนาพระภิกษุสงฆ์ ได้ขึ้น เพื่อเป็นการส่ง ดวงวิญญาณของคุณพี่ระเวงเป็นวาระสุดท้าย น้ำบ่อน้ำคลองยังเป็นรองน้ำใจ น้ำที่ไหนๆก็สู้น้ำใจไม่ได้ จากกันยามเป็นได้เห็นน้ำใจ จากกันยามตายได้เห็นน้ำตา อันโลกเหล่านี้เหมือนดังโรงละคร
พักแหล่ไม่ได้เหรอ
ปวงนิกรทุกชาติภาษา อันโลก เรานี้เหมือนดังโลง ละคร อันโลกเรานี้เหมือนดังโลง ละคร ทุกวรรค ทุกตอนทุกชาติ ภาษา ต่างร่ายลำไปตาม ที่ท่า ตาม ลีลาของบท ละคร บางครั้ง ก็เศร้า บางคราวก็สุข บางทีมีทุกข์ หัวอก สะท้อน มีรัก มีร้างโอมี จากมีจร พอจบ ละครชีวิต ก็ลา อัน วัน เออ นะกุงเอ นะกุงนะกุงนะกุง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  อันว่าวักตอน ละคร ชีวิต เป็นสิ่ง น่าคิด นะท่าน เจ้าข้า กว่าฉากจะปิด ชีวิต จะลา ต้องทรมา กันเหลือ ประมาณ มีชัยเทวา จะมา อุ้มสม มิชัยพระพรหม จะมา เสกสรร มิชัย ศุกร์เสาร์หรืออาทิตย์จันทร์จะดล บันดาล ให้เรา ชั่วดีแต่ กรรม ลิขิต อานะกุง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  แต่กรรม ลิขิตนาชีวิต ของคนละยากดี มีจนละก็สุด แต่ วิธี กฎนาแห่งกรรม ทำดี ได้ดี ทำชั่ว ก็มี แต่ความเลวทรามความดี ทำไว้ ถึงคราวตายจากก็มี คนอยากช่วยแบกช่วยหามมาถ้าหากทำชั่วพาตัว ตกต่ำถึงมีนา ก็ต้องความเหมือนหอยคลอง หอยแคล งบุญอยู่ที่ไหนทำไว้เถิดนะท่านบุญอยู่ ที่ไหน ทำไว้เถิดนะท่านการบุญ สุนทานจงมั่น แสวงถึงใครคอนยาถึงใคร คอนว่าก็อย่าระแวงทั้งที่มืดที่แจ้งกระทำกัน ตลอด ไป ขอเดชะ กุศล ผลบุญ จงดล บันดาลให้ดวง วิญญาณ คุณพี่ ระแวงมัน กันนานไปสู่ วิมานสวรรค์บุรี บุญ กตัญโย กตะ เวที ส่งผล บุญนี้ให้คุณพี่ระแวงมันกันนาน ไปสู่ วิมาน บุรี นาน แล สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ ในนามคณะท่านเจ้าภาพซึ่งมีคุณพี่ เปรมมั่นกันนานในฐานะที่เป็นสามี คุณพ่อวิทย์จุวิดา ในฐานะที่เป็นพ่อบังเกิดเกล้า และญาติพี่น้องมีผมดร.เบิร์ต Dhammahansaทัวร์ Dhammahansaทีวี หรือดร.อาจารย์มหาธิวาจูวิดา ขอกราบขอบพระคุณ ท่านประธานในพิธีฝ่ายสงฆ์คือพระเดชพระคุณท่านพระอาจารย์พระครูสุศิรวัฒน์ เจ้าวาดวัดบ้านใหม่โพเย็นเจ้าคณะตำบลบ้านแก่ง และขอกราบขอบพระคุณในน้ำใจไมตรีของท่านชลิตธนวัฒน์ ท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ ท่าน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านแก่งท่านวีระ มั่นกำเนิดและ บรรดาท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านสมาชิกอบต.และกรรมการวัดกรรมการมูลนิธิวัดบ้านใหม่ พี่น้องท่านสาธุชนคนใจบุญท่านผู้มีเกียรติทั้งหลาย ที่มาร่วม ใน การ ส่งดวงวิญญาณฌาปนกิจศพของคุณพี่ระเวงมั่นกันนานหรือจูบิดาในวันนี้ หากมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดขาดตกบกพร่องไป ขอกราบประทานอภัยมาณโอกาสนี้ น้ำใจไมตรีที่ท่านมอบให้แก่ผู้มีชีวิตอยู่เป็นการแสดงออกถึงความห่วงใยความปรารถนาดีและความอาลัยในดวงวิญญาณของผู้ที่จากไป เพราะฉะนั้นในนามของคณะท่านเจ้าภาพจึงขอกราบขอบพระคุณมาณโอกาสนี้ท้ายที่สุดนี้ ด้วยอำนาจบุญกุศลบารมี หลวงพ่อพระเย็นและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกนี้ด้วยอำนาจแห่งพุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพเทวานุภาพบุญญานุภาพ ขอให้ท่านสาธุชนคนใจบุญท่านผู้มีเกียรติทั้งหลายเดินทางกลับไปบ้าน คลาดแคล้วปลอดภัยพุทธังรักษาธัมมังรักษาสังฆังรักษา หลวงพ่อพระเย็นรักษาเทวารักษาบุญญรักษาพุทธังแคล้วคลาดธัมมังแคล้วคลาดสังฆังแคล้วคลาดหลวงพ่อพระเย็นแคล้วคลาดพระอินทร์พระพรหมพระยมเทวาแคล้วคลาดบุญญาแคล้วคลาดพระพุทธเจ้าย่างบาทแคล้วคลาดด้วยนะโมพุทธายะยะถาพุทธมนะอิติปิโสภควาขอให้ท่านเดินทางกลับไปบ้านปลอดภัยไร้กังวลอย่าให้เกิดอุบัติเหตุอุบัติภัยอุปัทวันตรายถึงแก่ชีวิตเหมือนกับคุณแม่ และคุณพี่ระเวงมั่นกันนานมาณโอกาสนี้ในนามของคณะท่านเจ้าภาพผมดร.เบิร์ต Dhammahansa ทีวี Dhammahansa ทัวร์ อาจารย์ดร.มาธิวาจุบิดาขอกราบขอบพระคุณในน้ำใจไมตรีของทุกท่านมาณโอกาสนี้ขอกราบขอบพระคุณขอกราบสวัสดีครับ
Dhammahansa ทีวี 24 ชั่วโมงออนไลน์ อิ่มบุญอุ่นใจไปกับ Dhammahansa ทัวร์ บริหารงานโดย ดร.นิติการ Dhammahansa กุล หรือ ดร.เบิร์ต Dhammahansa ทัวร์